เป้าหมายต่อไปการเป็น Top Rated Seller สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ เป้าหมายของเพต่อไปนะคะ ในการที่เราจะเป็น seller ที่ยอดเยี่ยมที่สุด นั่นก็คือการที่เป็นนักขายมืออาชีพนะคะ ที่ได้รับการบริการนะคะ ด้านของคุณภาพให้กับลูกค้าหรือผู้ซื้อนั่นเองนะคะ แล้วเป้าหมายสูงสุดของนักขายทุกคนก็คือการได้เป็น Top Rated Seller บน eBay นั่นเอง ในทุกๆวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนะคะ eBay จะมีการประเมินนะคะ ประสิทธิภาพของผู้ขายนะคะ ในประวัติของการขายสินค้าบน eBay นั่นเอง จะพูดถึงในเรื่องของคุณภาพการให้บริการในการส่งมอบสินค้าให้กับผู้ซื้อนะคะ ใน eBay เองเนี่ยมีระดับนะคะของผู้ขายเนี่ยด้วยกัน สาม ระดับนะคะ ระดับแรกที่เราทุกคนเปิดบัญชี eBay เข้ามาแล้วนะคะ ตอนที่เราเริ่มขายสินค้าเนี่ยเอ่อเราจะเห็นตัวของ feedback ของเราเนี่ย positive feedback ของเราจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ฉะนั้น พื้นฐานเลยระดับแรกที่เราทุกคนจะต้องมีเลยนั่นคือเรื่องของ above standard above standard เนี่ยเป็นคุณสมบัติตรงตามมาตรฐานขั้นต่ำสำหรับการเป็นนักขายและเป็น seller นะคะที่มีการดูแลลูกค้าอย่างดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะว่าเราเนี่ยได้มีการจัดส่งสินค้าไปแล้ว แล้วเกิดมีการจัดส่งสินค้าล่าช้า หรือสินค้าที่เราส่งไปเนี่ยเราไม่ได้มีการส่งแบบมี tracking number หรือไม่ได้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ หรือสินค้าที่เราส่งเนี่ยค่ะมีการเกิด open case เกิดขึ้นจากลูกค้านะคะ ลูกค้าเนี่ยมี request มาว่าสินค้าที่เราขายไม่ตรงตามกับสิ่งที่เราเขียนนะคะใน description เอง หรือสินค้าที่เราส่งไปรูปภาพกับตัวสินค้าไม่ตรงกัน มีการเปิด open case เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดด้วยทุกกรณีไหนก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่เกิดนะคะว่าถ้าเรามีเคสต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น จะทำให้จากที่เราเป็นมาตรฐานการบริการที่ดี above standard เราจะตกจาก above standard เป็น below standard นั่นก็คือตกจากมาตรฐานการบริการตามที่ eBay กำหนดค่ะ คนที่ตกจากมาตรฐาน below standard เนี่ย ตัวของเอ่อ positive feedback เนี่ยเขาจะต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะงั้นตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับ feedback ทั้งนั้นเลยนะคะ เราต้องรักษา feedback ไว้ให้มั่นเลยนะ และถ้าเกิดเราเป็น above standard แล้วเราต้องการเติบโตขึ้นนะคะ ในอนาคตที่เราจะเติบโตขึ้น เป็นนักขายที่มีคุณภาพในการให้บริการที่ดี จะต้องเป็น top rated seller บน eBay ค่ะนะคะ โอเค คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วมาตรฐานของการเป็น Top Rated Seller บน eBay เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นั่นคือ Becoming a Top Rated Seller eBay เนี่ยได้มีเงื่อนไขเข้ามานะคะว่าการที่คุณจะเป็น Top Rated Seller บน eBay ได้นั้นข้อแรกค่ะ คุณจะต้องเปิดบัญชี eBay นะคะที่ใช้งานมาแล้วอย่างน้อย เก้าสิบ วัน อ่ะเขานับจากไหนคะ นับตั้งแต่วันที่เราล็อกอินนะคะ เราสมัคร eBay PayPal เข้ามานะคะ เราก็จะมีชื่อของเราเนี่ยนะคะ พอเรากดไปปุ๊บ เราจะเห็นเลยค่ะว่าร้านเราเนี่ยเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ดูดูเดือนแล้วก็ปีตรงนั้นได้เลยนะ คราวนี้เวลาเราเปิดร้านนะคะ อย่างคนใหม่ที่เข้ามาแล้วคุณขายของ ถ้าเราเป็นคนใหม่นะคะ เขาก็จะนับตั้งแต่วันเปิดนะคะ นับไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันอย่างน้อยก็คืออย่างน้อย สาม เดือน ข้อที่สองนะคะ คือการมีธุรกรรมนะคะ ในการขายสินค้าเนี่ย หนึ่งร้อย transaction ค่ะ ว้าว หนึ่ง transaction เนี่ย เราอาจจะขายลูกค้า ลูกค้านะคะ สมมุติเขาซื้อรายการสินค้าเราเนี่ย อาจจะซื้อ สี่ห้า รายการเลย แต่มีการจ่ายเงินออกไปเนี่ย ทีเดียวเลยใน ห้ารายการนั้น แล้วมีการจัดส่งสินค้าไปแบบทั้ง ห้า รายการรวมกัน แล้วส่งไปหนึ่ง หนึ่งรายการนะคะ นั่นเรียกว่า หนึ่ง transaction นะ บางทีบางคน อ้าว พี่เอ คนนี้เขาซื้อกับหนูไป ห้า รายการ แสดงว่าหนูต้องนับ ห้า transaction ไม่ใช่นะคะ มันจะนับรวบทีเดียวใน หนึ่ง แพ็กเกจที่เราจะส่งสินค้าไป นี้เขาเรียกว่า หนึ่ง trans หนึ่ง transaction นะคะ ฉะนั้นใน หนึ่ง ปีเนี่ย เราต้องได้อย่างน้อย หนึ่งร้อย transaction ค่ะ และจำนวนของเงินนะคะ ยอดของ amount จำนวนเงินใน หนึ่ง ปีเช่นเดียวกันค่ะ เราจะต้องได้อย่างน้อยนะคะ หนึ่งพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เราก็จะได้และในการเป็น Top Rated Seller บน eBay ค่ะ คราวนี้เรามาดูร้านของพี่เอกันดีกว่าว่าเราอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่เราจะเตรียมตัวของเราเนี่ยก้าวเข้าไปในการเป็น Top Rated Seller บน eBay ได้ไหมอ่า ทุกคนเข้ามาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือร้านของพี่เอนะคะ นี่คือ Seller Level Seller Level ตัวนี้จะโชว์ให้กับเราใน Seller Hub นะคะ ถ้าใครเข้าไปในร้านของตัวเองเห็น Seller Hub ปุ๊บเนี่ย เราก็เข้าไปดูตรง Seller Level ได้เลย ตรง Seller Level เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่า eBay ก็บอกเลยว่าของพี่เอเนี่ยเป็น above standard นะ อยู่ในมาตรฐานการบริการของ eBay นั่นเอง เห็นไหมคะ เราเป็น above standard แต่คราวนี้ above standard ของพี่เออะต้องบอกก่อนนะคะ การเป็น top rated seller บน ebay มันจะมีหลาย dot มากเลยใช่ไหมของพี่เอเนี่ยจะเป็น ยู เอส นะคะ กลุ่มเป้าหมายของลูกค้าของพี่เอเนี่ย เป็นลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนอเมริกัน ฉะนั้นพี่จะโฟกัสคือการเป็น top rated seller ยู เอส นะคะ เราจะไปดูข้อต่อไปนะคะ transaction defect rate นะคะ เห็นไหมคะว่าข้อนี้คืออัตราความบกพร่องในการทำธุรกรรม ที่ผ่านมาเลยในการส่งหรือการให้บริการในการจัดส่งสินค้าของพี่เอเนี่ยเป็นศูนย์ คือพี่เอไม่มีการส่งทุกอย่างเนี่ยไม่มีการผิดพลาดนะคะเกิดขึ้น อย่างต่อไปนะคะมันก็คือ late shipment rate นะคะ นั่นก็คือว่า คือการจัดส่งอัตราการจัดส่งล่าช้าของพี่เอไม่มีการล่าช้าเลยนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่มีล่าช้าเลย มาผ่าน PayPal เรียบร้อย พี่เอทำการจัดส่งสินค้าทันที เพราะสินค้าเหล่านั้นมันอยู่ที่บ้านของเรา เราพร้อมส่งอยู่แล้ว เวลาเราถ่ายรูปสินค้าแล้วเราโพสต์ลงไปเนี่ย อย่างที่พี่บอกพี่ขายสินค้าของมือสอง ฉะนั้นของที่เรามีเรามีอยู่แล้ว เราถ่ายรูปสินค้าด้วยตัวเอง วันนี้พอลูกค้าจ่ายตังค์เราพร้อมส่งได้เลยทันทีนะคะฉะนั้นอัตรา rate การจัดส่งล่าช้าของเอจึงไม่มีจึงเป็นศูนย์นะคะ ข้อต่อไปทุกคนเห็นไหมคะว่าเรื่องของ tracking number นะคะ พี่เอเนี่ยจะส่งสินค้าทุกชิ้นลงทะเบียนทุกชิ้นเลยค่ะ แสดงว่าสินค้าของพี่เอเดือนที่ผ่านมาพี่เอขายสินค้าทั้งหมดนะคะ สามสิบแปด transaction พี่เอมีการจัดส่งสินค้า tracking number ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เห็นไหม ebay ก็ขึ้นมาสรุปแบบนี้ ข้อต่อไปนะคะคือ case close without seller นะคะ ข้อนี้หมายความว่าเวลาลูกค้าเนี่ยเขาได้รับสินค้าแล้ว แล้วเขามีการเปิด Open Case กับเราไหม มีการเขาเรียกว่าคดีนะคะ โดยเหมือนกับมีข้อพิพาทกับเราไหมนะคะ มีการปิดคดีกับผู้ซื้อผู้ขายหรือเปล่า ถ้าตั้งแต่พี่เอขายมานะคะ ที่ผ่านมาปรากฏว่าพี่เอไม่มีกรณีที่ลูกค้า request หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการจัดส่งสินค้า แล้วพอลูกค้าได้รับสินค้าเรียบร้อยเนี่ย สินค้าที่เขาได้รับมันตรงตามกับสิ่งที่พี่เอเขียนในรายการขาย รูปสินค้าตัวของสินค้าที่ลูกค้าได้รับมันตรงกับสิ่งที่พี่เอถ่ายรูป ฉะนั้นเพก็เลยไม่มี case close ที่เกิดขึ้นในข้อพิพาทในการเปิดเคสเกิดขึ้น เพจึงเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า คราวนี้เรามาดูผลของเดือนที่แล้วที่ผ่านมานะคะ บอกแล้วนะการเป็น Top Rated Seller ใน สิบสอง เดือนนี้นะคะ สิบสอง เดือน eBay บอกว่าการเป็น Top Rated Seller ได้จะต้องมี หนึ่งร้อย transaction ฉะนั้นพี่เอตอนนี้นะคะ อย่างที่พี่เอบอกค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามลูกค้าจ่ายเงินมากับเรา แล้วเราทำการรีบจัดส่งสินค้าทันที โดยทุกครั้งที่เราจะส่งสินค้าเราลงทะเบียนนะคะจะส่งสินค้าแบบ Register คือลงทะเบียนทุกครั้ง สินค้ามันจะถึงเร็วตามระยะเวลาที่กำหนดเลย สินค้าถึงภายใน สอง สัปดาห์ เมื่อถึงปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้น ลูกค้าให้ feedback เราจำได้ไหมที่พี่แบ่งปันเรื่องของ feedback เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะลูกค้าได้รับสินค้าเขาเห็นสินค้าแล้วโอเคเห็นไหมทุกข้อที่ผ่านมาเนี่ยที่พี่บอกนะคะ เห็นสินค้าจริงตามสิ่งที่เราเขียนสินค้าจริงตามรูปที่เราถ่ายนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเขาประทับใจเขาก็จะให้ feedback ทุกคนจำได้ไหมการจบเคสของการขายเมื่อไหร่ก็ตาม ลูกค้าให้ feedback กับเรานั่นก็คือเป็นการจบการขาย และจะมีการนับเป็นหนึ่ง transaction และจำนวนเงินที่ขายได้ก็คือ amount ที่มันรวมตรงนี้ให้กับทุกคนเห็น ตอนนี้ค่ะ transaction ของพี่เอนะคะ เมื่อเดือนที่ผ่านมามีลูกค้าได้รับสินค้าแล้ว แล้วให้ feedback แล้วทั้งหมด สิบสี่ transaction และได้รับเงินยอด amount ที่เขาให้ feedback มายอดตัวที่เขาซื้อสินค้าแต่ละคนรวมกันเนี่ย ทั้งหมดตอนนี้เข้ามาแล้วเนี่ย สองร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยเพขายไปได้ยอดทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบ เหรียญ ยี่สิบห้า เซนต์เหรียญ ฉะนั้นเหลืออีก สามร้อยสามสิบ เหรียญเนี่ยก็ทยอยเตรียมที่จะเข้ามาฉะนั้นสินค้าที่เพขายไป สามสิบแปด transaction ตอนนี้เข้ามาแล้ว สิบสี่ transaction ก็คือว่าทุกเคสของพี่เอทุกคนให้ feedback เพหมด เห็นไหมนี่คือการจบเคส แต่ถามว่าพี่เอขาแล้วอย่างนี้เนี่ยลูกค้าไม่ให้ feedback เราอะไปทวง feedback ลูกค้าได้ไหม เรานึกถึงใจเขาใจเรา วันนี้ลูกลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวร้านเรา เราจะเดินไปบอกลูกค้าว่าน้อง น้องกินก๋วยเตี๋ยวแล้วอ่ะ พี่รบกวนน้องเนี่ยช่วยถ่ายรูปแล้วเขียนคอมเมนต์แนะนำร้านพี่หน่อยสิ การให้ feedback ของลูกค้าคือการให้ feedback ที่ลูกค้าเขาประทับใจอ่ะแล้วรู้สึกว่า seller คนนี้มีการให้บริการที่ดีเหมือนเวลาเราอ่ะถ้าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แล้วอ่ะเราอยากบอกต่อเราก็จะถ่ายรูป เอ่อก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้แล้วเราก็โพสต์บน Facebook ใช่ไหมว่า โอ้ยแซ่บซีดแนะนำต้องมาชิมต้องมาชิมร้านอะไรเออเราปักหมุด location ให้เพื่อนเรียบร้อยเลย ถูกไหมคะ แล้วเราก็บอกสถานที่นั่นคือเรายินดี เพราะเรากินแล้วมันดีจริงๆอะแต่ไม่ใช่ว่าเราต้องไปบอกลูกค้าว่า เฮ้ย ให้ feedback เราหน่อยนะ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่ใช่ค่ะ เหมือนกันเลยนี่คือใจเขาใจเรา ฉะนั้นบางทีการที่ลูกค้าไม่ให้ feedback นะ มันดีกว่าที่เราไปทวง feedback แล้วลูกค้าให้ negative feedback มา เพราะอย่าลืมนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามเราได้ negative feedback มา เราเตรียมตัวเลยค่ะ สกอร์เราจากที่เราได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ positive feedback เราอาจจะตกจากมาตรฐานนะคะ นั่นคือเรื่องของ below standard ก็เป็นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้รายละเอียดนะคะว่า แล้วตัวเราจะปรับแก้ยังไง เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราตกจากมาตรฐานไปเยอะไหมยังไง ให้ทุกคนกดไปที่จะเห็นลูกศรนะ ลูกศรตรงนี้อยู่ พอเรากดลูกศรเข้าไปอะค่ะ eBay ก็จะบอกเราเลยว่าณปัจจุบันเนี่ยนะคะ เราเป็น Seller Level นะคะ ในที่ไหนของพี่เอเนี่ยเลือกที่เป็นเอ่อ ยู เอส เอ นะคะ หรือเขามี สอง ที่นะ เราจะเป็น ยู เอส เอ หรือเราจะเป็นระดับ global เนื่องจากว่าพี่เอโฟกัสเจาะจงเลยว่าสินค้าของฉันเนี่ยขายไปให้กับลูกค้าชาวอเมริกา ฉะนั้นพี่ก็จะโฟกัสเลยว่าสินค้าที่เราส่งเนี่ย ส่งไปลูกค้าส่วนใหญ่คือคนอเมริกานะคะ จะให้ทิปส์กับทุกคนนะ ข้อที่หนึ่ง เราต้องเขียน keyword ในการลงขายสินค้าค่ะ keyword ที่เราใช้ และตัว description รายละเอียดสินค้าต้องตรงกับสินค้าที่ขาย อย่างที่สอง รูปภาพเราต้องถ่ายเองจากสินค้าจริง อย่างที่สาม สินค้าเราต้องมีพร้อมส่ง สินค้าที่เราโพสต์ขายบน eBay สามารถที่จะส่งได้ทันที พอลูกค้าจ่ายตังค์เราหยิบมาแพ็คส่งให้ลูกค้าได้เลยอะ่ะ เพราะโดยปกติเวลาเราจะเป็น Top Rated Seller บน eBay ค่ะ Handling Time ในการจะส่งสินค้าต้องไม่เกิน สาม วัน three business day นะ ข้อที่ สี่ สินค้าที่เราส่งให้กับลูกค้าเราต้องลงทะเบียนทุกชิ้นค่ะนะคะ ถึงแม้ว่า eBay จะมีเงื่อนไขก็ตามว่า หนึ่งร้อย ชิ้นลงทะเบียนกี่ชิ้น ไม่ลงทะเบียนกี่ชิ้น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แต่ไม่ต้องสนใจ เรารู้แค่เพียงว่าทุกชิ้นฉันต้องลงทะเบียนเพราะอะไร มันแก้ปัญหาในการเปิด Open Case กับเรา แก้ปัญหาที่เราจะเจอ Negative Feedback ค่ะ นี่ค่ะ แค่เพียง สี่ ข้อนี้ ทิป สี่ ข้อนี้เพมั่นใจว่าคุณสามารถเป็น Top Rated Seller บน eBay ได้แน่นอนค่ะ แล้วเราจะมาเป็นพร้อมกันนะ โอเค ในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่เอมี สิ่งที่จะให้กำลังใจกับ seller นักขายทุกคนใครบ้างคะ ที่ขายสินค้า used มือสองที่เกี่ยวกับเสื้อผ้า พรุ่งนี้นะคะ พี่เอมีซีรีส์จากเรื่องจริงนะคะ เป็น seller eBay นั่นเองอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะคะ แล้วพรุ่งนี้พี่เอจะมาแชร์แบ่งปันให้กับพวกเรานะคะ ใครที่มาสายขายของมือสองนั่นเอง ถ้าคุณได้ดูซีรีส์นี้แล้ว คุณจะได้ไอเดียจะได้แรงบันดาลใจนะคะ แล้วจะเห็นจริงๆว่าโลกของ eBay เนี่ยในการค้าขายบน eBay ธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังแข่งกับเพื่อนคู่ค้าเราอะนะคะ อย่างไรบ้างมีเทคนิคมากมายให้กับคุณในซีรีส์นี้แน่นอน แล้วติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ